นำเข้าสู่ช่องนุ่มบุญคนสาแก้วครับผม เป็นจังไดเนาะสบายดีบ่เนาะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม พามาดูกับดักหนูครับผมหมายเก่า เคยมาใส่ไว้รอบหนึ่งครับ นี่ครับไม้ ก็น่าจะคุ้น ตากันอยู่ดอกนะครับเนาะ ที่ผมเคยมาใส่นี่ เป็นมือนั่นผมมากอะ ใส่ไว้กับฝนตกนะครับผมแต่ว่าก็มีความหมานอยู่ครับมือนั้น ได้จักแต้มบ่นี่หาแต้มมั้งครับนี่ไม้แบบนี้แหละครับ เพิ่นดักปลาดักหยังอยู่นะครับผม ใส่ไปหาหลังครับผม มาซับเสิร์ฟเบิ่งอีกไม้เก่า จะมีความหมานอยู่บ่หรือจังใดนะครับ ก็ลุ้นน้ำกันนะครับเนาะ หลังแรกของเฮา กับดักทำงานครับผม แต่บ่เห็นตัว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ครับ ทำงานครับผมแต่ว่าบ่เห็นตัวครับผม หลังแรกของเฮาเหี่ยวแล้ว ข้าวโพดเกือบเบิดครับผมนี่เหลือน้อยเดียว เป็นอาวุธหาป่าเพิ่นครับใส่ อย่างนี้นะบุนี่อีโง่ใส่อย่างบุนี่ครับเต็มเลยครับผม โอ้ขี้ตมขี้เลี่ยนหลายครับผมเป็นตะมีปลาไหล เป็นตะมีหูปลาไหลเนาะครับเนาะ แบบนี้ผมว่า เลาะเบิ่งหูปลาไหลจักหน่อยกันครับ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเอาเบ็ดมาหย่อนนะครับเนาะ หาอยากหากินไปนั่นแหละครับผม ต้องหาหลายๆอย่างครับทุกมื้อนี่ เพื่อไว้นะครับ ไปดูหลังต่อไปครับผม อึด ไปจังใดหลังนี้ โอ้ โอ้ เนี่ยก็โพดร้อนแกกแทรกครับ น้อยแล้วมั้งครับนี่ กับดักบ่ทำงานครับผม กินฉลาดแท้ กินฉลาดมากเลยครับ อืม หลังที่สองของเขาเหี่ยว ไปอีกสามหลังครับผมโอ้ จะมีแต้มมีตัวบ่บ่ได้กับเขาวกับน้ำบ่นะครับรอบนี้ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม ชมบรรยากาศข้างคลองครับมื้อนี้ ครับหลังนึงอยู่นี่ เป็นจังไดหลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็ร้อนแกกแสกครับผมข้าวโพดเฮา เนี่ย ขาวเปื้อนเวินเลยเห็นเหลือตะแกนนะครับผม <laughs> เอา หลังที่สามผ่านไป ไหลวีแวว ไป มาดูกันต่อครับผม ใส่หาหลังครับผมหาหลัง แถวนี้ ห้าหลังห้าหลัง ห้าหลังเป็นยังไง ใส่ใส่นอกบ้านเนี่ย นี่น่าจะบ่ได้ใส่ โอ้โห การไปกันมากกันยากลำบากในจักหน่อยครับผม หกเนาะครับเนาะ คือหนูจะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าก็เห็นห้อยขวดห้อยอย่างอยู่นะครับห้อยใหม่ๆอยู่ โอ้หลังนี่ก็เห็ดโจโคอยู่คือเก่าครับผม เนี่ย เอาขอเก็บก่อนครับผม ไปดูหลังสุดท้ายของเฮาครับบัด เป็นจังไดมื้อนี้จะได้กินแห้วบ่หรือจังไดนะครับ จะได้กินแห้วหรือเปล่า ก็ห้อยกัดหญ้าอยู่นะครับนี่หนูนี่ ว่ามันหนูหน่อยได้อครับกัดแบบนี้ นี่ครับ ห้อยกัดหญ้าครับ ใหม่ๆอยู่ครับนี่มือขึ้นนี่แหละนี่ นี่ครับกัดแบบยาวๆ แบบนี้นะครับเป็นหนูใหญ่แน่นอนครับผม เป็นหนูผูกของเฮาแน่นอน ไม่ยอมเผากับดักครับผม เอาไปหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้าย อือ กับดักทำงานครับผมดีด กับดักทำงาน มีตัววะ อุ้ย เจอตัวแล้วครับผมเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้วครับผม นี่ครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม หมานแล้วหมานแล้วแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่ง นี่ครับผลงานของเฮา แต้มเดียวครับโคโลครับผมหาหลัง กับดักของเฮาหาหลัง เอากับหมานอยู่แล้วครับเนาะ นี่แหละครับมีเวลาเล็กๆน้อยๆก็ พอได้ออกมาหาอยากหากินนะครับแต่ว่าก็ บ่มีเวลาหลายก็ใส่แค่นี้แหละครับผมหาหลังนี่แหละ สี่หลังหาหลังไปนะครับเทื่อหมานเทื่อประมาณเนาะครับเนาะ ก็มือได้มือบ่การหาอยากหากินกับธรรมชาติของเฮาก็ได้ ก็ ลำบากลำบนแหน่จักหน่อยก็ ต้องสู้นะครับเนาะเอาไปครับผมมื้อนี้ กลับบ้านครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวชมการหาอยากหากินของหนุ่มอุบลคนสาแก้วคลิปต่อไปว่าจะพาไปหาอยากหากินวิธีใดแบบใดอีกแถวใดอีกนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับผมสวัสดีครับ